สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Deck Pick a Card กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อเขาคนนั้นใช่เนื้อคู่ของเราไหมนะคะ แล้วถ้าเกิดเราได้คบกันเปิดเผยนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เรามากัน 3 กองอีกแล้วค่ะ ก็คือมีกอง blush on นะคะ แล้วก็มีกองน้ำหอมนะคะ แล้วก็มีกองแป้งค่ะ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ เป็นผู้บริโภคค่ะ ซื้อใช้เองทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบของเพื่อนๆกันเลยนะคะ ดูเพลินๆอย่าอินเกินนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ สวัสดีค่ะ กอง blush on นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเขาคนนั้นใช่เนื้อคู่ของเราหรือเปล่านะคะ ดูกันเพลินๆนะคะขำๆเขาคนนั้นจะใช่เนื้อคู่ของชาวกอง blush on หรือเปล่านะคะ มาดูกันค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะ ใบแรกค่ะ 8ไม้เท้าค่ะ The Empress ค่ะ The World ค่ะ 10ถ้วยค่ะ Four of Wands ค่ะ แหม10ถ้วยก็ขึ้น Four of Wands ก็ขึ้นนะคะ เนื้อคู่ไหมล่ะคะ Seven of Pentacles ค่ะ 7เหรียญค่ะ The Emperor ค่ะ โอ้ย The Emperor ก็ขึ้น The Empress ก็ขึ้น เนื้อคู่ไหมล่ะคะ 9ถ้วยค่ะ 3ไม้ค่ะ คิงไม้ค่ะ ใต้สำรับเป็น7ไม้นะคะ เอมิลี่มองว่า สำหรับเพื่อนๆชาวกอง blush on นะคะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยมีความเป็นเนื้อคู่กับคุณสูงมากเลยนะคะ เนื่องจากว่ามีไพ่ The Emperor แล้วก็ The Empress ขึ้นมานะคะ และเอมิลี่มองว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามีการคบกันนะคะ อาจจะ ได้แต่งงานกันหรือว่าได้เป็นครอบครัวเดียวกันด้วยนะคะ แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังไม่ได้เริ่มต้นนะคะ เพราะว่ามีไพ่ Seven of Pentacles ขึ้นมานะคะ เหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะพุ่งเข้าไปหาอีกฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากจะพุ่งเข้าไปแย่ละ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พุ่งเข้าไปเพราะว่ายังรอดูสถานการณ์อยู่นะคะ ยังประเมินสถานการณ์อยู่นะคะ ยังรู้สึกว่า ปัดป้องอะนะคะ รู้สึกเหมือนยังขัดขืน ยังรู้สึกเหมือนกับ จะลงมือดีไม่ลงมือดี รู้สึกว่าอยากจะดูสถานการณ์ให้แน่ใจก่อนนะคะ เพราะว่าณขณะนี้เนี่ย การที่เขาเป็นคนโสดนะคะ หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนโสดณขณะนี้ก็มีความสุขอยู่แล้วนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว โสดได้แบบสวยๆหล่อๆโสดได้แบบชิลๆอยู่แล้วนะคะการที่จะมีความสัมพันธ์ที่เป็นในลักษณะของ long term หรือว่าเป็นครอบครัวเนี่ย น่าจะทำให้คิดมากอยู่ค่ะ แล้วก็อุปสรรคของ สำหรับคู่นี้นะคะ อุปสรรคก็มีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ มีสามไม้เท้าขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกัน หรือว่าถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่อยู่ใกล้กันเนี่ย แต่ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยนะคะ ไม่ได้เจอกันสะดวกนะคะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็ มีเรื่องของงานนะคะ หน้าที่การงานก็คืออาจจะต้องไปทำงาน หรือหน้าที่การงานเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ การเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าการ ในเรื่องของจรรยาบรรณเหล่านี้ก็เป็นได้นะคะ ค่ะ แล้วก็มีไพ่ Ten of Cups นะคะ 10 ถ้วย แล้วก็มี Nine of Cups ขึ้นมาเนี่ยก็คือ 10 ถ้วยหักลบกับ 9 ถ้วยนะคะ ก็เหลือ 1 ถ้วย 1 ถ้วยเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ แล้วก็เป็นความรัก เป็นความรู้สึกหวังดีต่อกันนะคะ คู่มองว่าคู่นี้เนี่ยชาวกอง Blush On นะคะ กับคนที่คุณนึกถึงนะคะ มีความเป็นเนื้อคู่กันค่ะ แล้วก็มีความรักให้กันนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ take action หรือว่ายังไม่ได้มี commitment กันในลักษณะเปิดเผยชัดเจนนะคะ เพราะว่า ไพ่เจ็ดเหรียญออกมาบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ ยังต้องประเมินสถานการณ์ต่อไป ยังต้องดูสถานการณ์ก่อนที่จะ take action ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชาวกอง Blush On นะคะ ได้คบกับเขาคนนั้นแล้วนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆชาวกอง Blush On ได้คบหรือว่าได้มี commitment กับ คนนั้นนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ King of Pentacles นะคะ Three of Wands ค่ะ สามไม้ค่ะ Ace of Cups ค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ Page of Cups ค่ะ เด็กถ้วยค่ะ Queen of Wands ค่ะ Nine of Swords ค่ะ Two of Cups ค่ะ The Devil ค่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็น King of Swords นะคะ ค่ะก็ถ้าเกิดชาวกอง Blush On นะคะ ได้คบกับเขาคนนั้นนะคะ หรือว่าได้มี commitment กันนะคะ ก็คือปัญหาในเรื่องของระยะทางก็ยังคงมีอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่สามไม้เท้าขึ้นมานะคะ บอกว่าอาจจะต้องห่างกันนะคะ อาจจะต้องห่างกันเพราะว่าด้วยเหตุที่ไปทำงานหรือว่าอาจจะเป็นด้วยเหตุอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็ มี คนนึงนะคะ อาจจะเป็นเขาคนนั้นหรือว่าเป็นชาวกอง Blush On ก็ได้นะคะ ที่เป็นลักษณะที่ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะ จะเป็นความรักแบบ รักแต่ก็ไม่ได้หวือหวาไม่ได้เซอร์ไพรส์ไม่ได้ ไม่ได้แสดงออกมากนะคะ แต่ว่ายังคงมีความรักให้นะคะ ค่ะ แล้วก็ไพ่ Ace of Cup ขึ้นมานะคะ บอกว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยมีความรักให้กันนะคะ Two of Cup ก็ขึ้นมานะคะ รักกันนะคะ รักกันแน่นอนเลยกองนี้นะคะ แล้วก็มี passion ต่อกันมากนะคะ เป็นความรักที่หลงไหลซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนแบบอารมณ์ประมาณข้าวใหม่ปลามันนะคะ ก็มีบางคนนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นชาวกอง Blush On นะคะ หรือว่าเป็นเขาคนนั้นก็ได้นะคะ ที่ค่อนข้างที่จะพูดไม่คิดนะคะ ค่อนข้างจะปากไวนะคะ อาจจะพูดอะไรที่ทำให้ทิ่มแทงใจนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่ มีความหลงต่อกันมากนะคะ มี passion ต่อกันมากนะคะ เลยทำให้บางทีเนี่ยที่เราห่างกันโดยระยะทางเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องของการหึงหวงเข้ามาด้วยนะคะไพ่ Knight of Swords กับไพ่ King of Swords ขึ้นมานะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ พูดแทงใจดำหรือว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการหึงหวงเข้ามานะคะ ตามประสาคนรักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าไพ่ Oracle จะมีคำแนะนำอะไรให้ชาวกอง Blush On นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่ Oracle จะมีคำแนะนำอะไรให้กับชาวกอง Blush On นะคะ 3ใบค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อด้วย ไพ่ Oracle เอ้ย <laughs> ต่อด้วยไพ่ Oracle อีกกองหนึ่งนะคะ ไพ่ Oracle เป็นยังไง ไม่ใช่ไพ่ Oracle ค่ะ มาค่ะ โชว์ Free yourself ค่ะ True love ค่ะ Forgiving and learning ค่ะ ค่ะ อันนี้คือคำแนะนำสำหรับชาวกอง Blush On นะคะไพ่ Oracle ขึ้นมาบอกว่าให้คุณ free yourself ค่ะ ก็คือได้เวลาที่คุณจะกลับไป control ชีวิตของตัวเองนะคะ กลับไปดูแลชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ เวลาที่คุณได้พัฒนาตัวเองหรือว่าชีวิตคุณดีขึ้นแล้วนะคะ มันจะเป็นโอกาสค่ะ โอกาสที่จะสำเร็จในความรักครั้งนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็น true love ค่ะ true love ก็คือเหมือนกับว่าเป็นรักแท้ค่ะ บางทีรักแท้เนี่ยไม่ได้ต้องการอะไร โดยที่บางทีเนี่ยรักแท้เนี่ยก็ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนด้วย มันเลยทำให้เกิดบางทีเนี่ย ความสัมพันธ์นี้ยังไม่คืบหน้ายังไม่ได้มีการ action นะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ได้ต้องการอะไรนะคะ ก็เลยทำให้ อาจจะต้องใช้เวลากับความรักครั้งนี้หน่อยนะคะ แต่ว่าไพ่บอกว่ามันจะมีโอกาสนะคะ โอกาสที่ดีที่จะสำเร็จนะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยในเมื่อถ้าเกิดคุณได้มีความสัมพันธ์แล้วนะคะ คุณควรที่จะ forgiving and learning นะคะ ก็คือการให้อภัยแล้วก็เรียนรู้นะคะ อาจจะต้องปลดปล่อยพลังงานเก่าๆนะคะ พลังงานที่ อาจจะเคยทะเลาะกันหรือว่า พลังงานที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจหรือว่าขัดแย้งกันนะคะ อาจจะต้องปลดปล่อยพลังงานเก่าๆนะคะ แล้วก็คุณจะรักกันได้มากขึ้นนะคะ คุณจะได้รู้สึกถึงความรักที่มากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะขึ้นมาไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้ใช้สันติวิธีนะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวกอง Blush On มีความรักที่ดีนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังเรามาเล่น Pick a Deck Pick a Card กันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกองน้ำหอม เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นที่เพื่อนๆชาวกองน้ำหอมคิดถึงใช่เนื้อคู่ของเพื่อนๆชาวกองน้ำหอมไหมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ The Star นะคะ Ace of Cups ค่ะ รักกันรักกัน Queen of Wands ค่ะ Three of Wands ค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ เจ็ดดาบค่ะ มีคนคิดจุโผล่มานะคะ The Moon ค่ะ Five of Swords ค่ะ Page of Swords ค่ะ Ten of Cups ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นแปดดาบนะคะ เอมิลี่มองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เพื่อนๆชาวกองน้ำหอมนะคะ อาจจะเคยมีcommitment หรือว่าเคยเป็นครอบครัว หรือว่าเคยคบ กับเขาคนนั้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ได้จบลงไปแล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปเพราะด้วยอารมณ์เหมือนกับว่าอาจจะตอนนั้นเราอาจจะยังอายุยังไม่มาก หรือว่าตอนนั้นเราอาจจะมีอารมณ์ที่ ฉุนเฉียวอะค่ะ อารมณ์ตอนนั้นเราอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์แบบเด็กๆนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ได้จบลงไปนะคะ แล้วก็เขาคนนั้นเนี่ยของเพื่อนๆชาวกองน้ำหอมเนี่ย หรือว่าพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยเขาได้มีความสัมพันธ์ใหม่ไปแล้วนะคะ กับเพื่อนๆชาวกองน้ำหอมเนี่ย ได้จบลงไปแล้วนะคะ อาจจะด้วยระยะทางก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ณตอนนี้เนี่ย เขาก็ยังคงคิดถึงเพื่อนๆชาวกองน้ำหอมอยู่นะคะ คิดถึงความรักที่เคยมีต่อเพื่อนๆชาวกองน้ำหอม เพื่อนๆชาวกองน้ำหอมเหมือนเป็น The Star สำหรับเขาอะค่ะ ในเวลาที่เขา ว่างๆเนี่ย หรือว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเนี่ย เขาก็จะนึกถึงเพื่อนๆชาวกองน้ำหอมนะคะ โดยที่เขาเนี่ยไม่ให้คนของเขาเนี่ยรู้เลยค่ะว่าเขาเนี่ยได้แอบคิดถึงเพื่อนๆชาวกองน้ำหอมนะคะ ค่ะ มองว่าถามว่าเป็นเนื้อคู่กันไหมนะคะ ก็คือครั้งหนึ่งเราเคยรักกันมากนะคะ คิดว่าเป็นคู่กันในช่วงเวลาหนึ่งๆอะค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าถ้าได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงคะ จะดีไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูกันนะคะ ใบแรกค่ะ King of Pentacles นะคะ Five Cups ค่ะ Queen of Swords ค่ะ Six of Pentacles ค่ะ แล้วก็ใต้สำรับเป็น The Empress นะคะ ถามว่าถ้าได้กลับมาคบกันเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเนี่ยไพ่ขึ้นมาบอกว่า เขาน่าจะไม่กลับมาแล้วนะคะ สำหรับ ชาวกองน้ำหอมนะคะ ก็คือเขายังคงมีความรักความนึกถึงให้คุณนะคะ อยู่เงียบๆเรื่อยๆนะคะ ยังคงรู้สึกเสียดายนะคะ เสียดายในความสัมพันธ์ที่ได้จบลงไปนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เขาไปมีความสัมพันธ์ใหม่แล้วนะคะ ที่เป็นลักษณะลึกซึ้งแน่นแฟ้นแล้วอาจจะในบางรายเนี่ยอาจจะมีลูกแล้วนะคะ คุณยังคงเป็น The Empress นะคะ ยังเป็นคนที่เขานึกถึงยังเป็นผู้หญิงที่ เขาแทบจะหาที่ไหนไม่ได้แล้วอะค่ะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเขาได้มี ชีวิตใหม่ที่ออกมาไม่ได้แล้วนะคะ ณตอนนี้นะคะ อันนี้ไพ่ก็คือจะเป็นการทำนายในเรื่องของระยะเวลาใกล้ๆนะคะ แต่ว่าใน วันข้างหน้าที่สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็อาจจะต่างไปจากนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยไพ่บอกว่าเขายังไม่ออกมาจากความสัมพันธ์ที่เขาได้ไปเริ่มใหม่นะคะ ชาวกองน้ำหอมไม่เป็นไรนะคะ เรายังมีความสัมพันธ์อื่นๆที่ดีที่รอเราอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันค่ะ ดูขำๆนะคะ ถ้าเกิดสิ่งไหนไม่ตรงกับเพื่อนๆเนี่ยกองไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถไปเลือกไพ่กองใหม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสิ่งไหนดีเนี่ยให้เพื่อนๆรับไปเฉพาะสิ่งที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันค่ะ If you believe นะคะ Communicate clearly ค่ะ Be happy change ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู อีกกองหนึ่งค่ะ วันนี้ให้ไพ่ Oracle แนะนำเพื่อนๆ เยอะๆเลยค่ะ อีก3ใบนะคะ You deserve love ค่ะ Attraction ค่ะ Passion ค่ะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณเชื่อนะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนะคะ คุณเป็นคนที่คู่ควรกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่ไม่ดีอาจจะต้องถูกเคลียร์ออกไปนะคะ เคลียร์ออกไปจากคุณนะคะ ถ้าคุณเชื่อนะคะ แล้วก็มี passion นะคะ มี passion กับตัวเอง มี passion กับสิ่งที่รัก มี passion กับสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ มันจะดึงดูดค่ะ มันจะดึงดูดโอกาสนะคะ ที่จะมีความสุข โอกาสครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ที่จะมีความสุขกับคนที่ดีกว่านะคะ กับคนที่เขาคู่ควรกับความรักของคุณนะคะ คนที่ดีนะคะ คนที่คู่ควรกับคุณยังมีอีกนะคะ ขอให้คุณเชื่อนะคะ ขอให้ชาวกองน้ำหอมเจอความรักที่ดีนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังเรามาเล่น Pick a Deck Pick a Card กันอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองแป้ง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นที่ชาวกองแป้งนึกถึงใช่เนื้อคู่ของชาวกองแป้งไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ 4ถ้วยค่ะ 4ถ้วย 9ถ้วยค่ะ Death ค่ะ Ace of Cups ค่ะ Queen of Wands ค่ะ เด็กถ้วยค่ะ The Devil ค่ะ 6ดาบค่ะ เด็กเหรียญค่ะ Justice ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น 8 ไม้ค่ะ เอมิลี่มองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มี passion ต่อกันมากนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าเป็น friend with benefit ก็ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะได้มีการแยกกันหรือว่าเดินออกจากความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกเสียดายในความสัมพันธ์นี้นะคะ9ถ้วยลบกับ4ถ้วยเป็น5ถ้วยนะคะ มีความรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ตอนรักก็รักกันมากเลยนะคะ แล้วก็มีการอยากที่จะ พุ่งกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกนะคะ แต่ว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการกลับมานะคะ อาจจะแยกกันหรือว่า ห่างกันสักพักก่อนนะคะ อาจจะมีคอมมิชเมนต์กันแบบไม่เปิดเผยอะค่ะ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยต่อ คนทั่วไปได้นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่ามีการเดินออกจากความสัมพันธ์นี้กันไปนะคะ อาจจะมีการจบกันไปนะคะ แล้วก็ต่างฝ่ายเนี่ยต่างแยกย้ายออกไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชาวกองแป้งได้ คบกับเขาชัดเจนหรือว่ามีคอมมิชเมนต์กันชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ หรือว่าถ้าได้กลับมาคบกันนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ 8ถ้วยค่ะ เด็กไม้ค่ะ The Fool ค่ะ The Lovers ค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆชาวกองแป้งนะคะไพ่ออกมาบอกว่าถ้าได้มีการกลับมาคบกัน หรือว่าได้มีการคบกับเขาเนี่ยหรือว่าได้มีคอมมิชเมนต์กับเขาเนี่ยชัดเจนเนี่ยไพ่ออกมาบอกว่าเขาก็ยังคงจะคบกับเราแบบ friend with benefit หรือว่าคบกับเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คนคุยไร้สถานะหรือว่าอยู่ในลักษณะแอบซ่อนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเดินออกจากความสัมพันธ์กันอีกก็ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Lovers ขึ้นมานะคะ ว่าความรักครั้งนี้เนี่ยอาจจะนะคะ อาจจะไม่ได้มีแค่2คนนะคะ ตรงนี้เอมิลี่ก็ไม่ทราบนะคะ ว่ามีใครอีกนะคะ แต่ว่าไพ่ The Fool ขึ้นมาบอกว่าเขากับเราเนี่ยน่าจะอยู่ในลักษณะของ คนที่ไม่มีสถานะชัดเจนที่ไม่ได้เปิดเผยชัดเจน ต่อไปนะคะ แต่ว่าถามว่ามีความรักไหมก็คงยังมี passion ต่อกันเหมือนเดิมนะคะ มีความดึงดูดกันเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้สถานะที่ชัดเจนเหมือนเดิมค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่จะมีคำแนะนำอะไรให้เพื่อนๆชาวกองแป้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันค่ะ ค่ะมาดูกันนะคะ Recovery ค่ะ The situation will improve ค่ะ No ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle อีกกองหนึ่งนะคะ วันนี้เราดูเยอะๆเลยค่ะ ค่ะใบแรกค่ะ Trust ค่ะ Release your ex ค่ะ Let your friend help you ค่ะ ค่ะ เพื่อนๆชาวกองแป้งคะไพ่ขึ้นมาบอกว่า trust ค่ะ ให้คุณเนี่ยมีความเชื่อใจนะคะ มีความไว้วางใจนะคะ ว่าสถานะที่คุณอยู่เนี่ย มันจะได้รับการ ทำให้ดีขึ้นนะคะ จะมีการ recovery ให้มันดีขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการที่ คุณและเขานะคะ ปรับความเข้าใจกันได้ หรือว่ามีการ เขาเรียกว่าอะไรอะอัปเดตสถานะค่ะ อาจจะมีการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันดีขึ้น ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ว่าสถานการณ์ของคุณและเขาเนี่ยจะดีขึ้นได้นะคะ แต่นะคะ ถ้าเกิด คุณมีทางเลือกเป็น2ทางนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่คุณไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ คุณจงปลดปล่อยพลังงานเก่าทิ้งไปนะคะ ปลดปล่อยเรื่องเก่าๆ ปลดปล่อยเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจ หรือว่าความทรงจำเกี่ยวกับเขาในเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ ขอให้คุณปลดปล่อยทิ้งไปนะคะ คุณสามารถเลือกได้เป็น2ทางนะคะ คือ มีความที่จะมั่นคง หรือว่ามีความเชื่อ ว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ กับเขาคนนั้นนะคะ จะพัฒนาต่อไปได้ หรือไม่คุณก็เลือกทางอื่นค่ะ เลือก no นะคะ ปลดปล่อยพลังงานเก่าทิ้งไปนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่แน่ใจเนี่ย ก็สามารถให้เพื่อนช่วยได้นะคะ Let your friend help you นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนไม่ช่วย เราก็มาดูไพ่ได้นะคะ มาดูไพ่เล่น Pick a Deck Pick a Card กันใหม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆชาวกองแป้งเจอความรักที่ดีนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังเรามาเล่นกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ